ภูเขาสูงใหญ่ที่ขวางตรงหน้า ก็แค่พิสูจน์ว่า สิ่งที่อยู่หลังเขานั้น มีค่ามากกว่าที่คุณจะออกแรงพยายามก้าวข้ามเขา จะตำหนิไปทำไม เราเคยผิดพลาดมาก่อน จะรำคาญไปทำไม เราก็เคยทำไม่ได้มาก่อน จะบ่นไปทำไม เราก็เคยไม่ได้อย่างใจมาก่อน คนทุกคนเก่ง โง่ ฉลาด ถนัดไม่เท่ากัน อยู่กับคนอย่างเข้าใจ แล้วจะได้หัวใจคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณ เพราะว่าศัตรูคิดว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขานะคะ แล้วมันเป็นเรื่องอะไรล่ะ เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณนะ ในความคิดความรู้สึกของศัตรูนะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณ ลัคนาราศีของคุณและศัตรูของคุณนะคะ แอริส ราศีเมษธาตุไฟ ศัตรูนี้หมายถึงคนที่เขาไม่ชอบเรา คนที่เขาอิจฉาเรา คนที่เขาอยากจะแข่งขันกับเรานะคะ แอริส ราศีเมษธาตุไฟ เซตเทิร์นคนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Taurus ราศีพฤษภธาตุดิน Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Virgo ราศีกันย์ธาตุดิน Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน Sagittarius ราศีธนูธาตุไฟ Leo ราศีสิงห์ชาวธาตุไฟตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี หนึ่ง หก สิบ สิบเก้า สอง เก้า แปด แล้วก็ห้านะคะ เราจับได้ไพ่ Oracle นะที่หมายถึงพลังงานของคุณที่มันโดดเด่นที่ศัตรูเขามองเห็นนะคะ ได้ไพ่ Leadership Set Your Goal นะคะ เป็นพลังงานของความเป็นผู้นำนะในการกำหนดเป้าหมายของชีวิตนะ คุณน่าที่จะเป็นคนที่มีพลังงานของการที่แบบมีลักษณะของการเป็นผู้นำเป็นหัวหน้างานนะคำพูดคำจา น่าเคารพ น่าเชื่อฟังนะดูมีศักยภาพในการทำงาน ดูน่าเชื่อถือนะคะ และ potential thing bring for you future ตัวของคุณมีศักยภาพในการคิดใหญ่นะคะ พลังงานของคุณตัวของคุณอาจจะเป็นเด็กหรือว่ามีอายุที่น้อยนะคะ แล้วศัตรูเขาก็มองเห็นว่าความคิดความอ่านทัศนคติของคุณมีมีความเติบโตนะคะ มีวิวัฒนาการหรือว่ามีความคิดความอ่านที่มันเหมือนเป็นผู้ใหญ่อะนะ เหมือนเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะ สติปัญญาอารมณ์ความรู้สึกเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มากกว่าเด็กอายุรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ หรือว่าอาจจะเหนือกว่าเขาก็ได้ Vacation takes time for relations and adventure นะคะ เป็นพลังงานนะคะ ของการที่ตัวของคุณต้องรู้จักปล่อยผ่าน การผ่อนคลายนะคะ ชีวิตคืออาจจะเกิดความเครียด ความตึงเครียดมาจากการทำงาน ฉะนั้นวันหยุดก็ต้องหาเวลาพักผ่อน คลายเครียด หรือปะหรือว่าไปท่องเที่ยวนะ ในสถานที่ที่แบบเป็นธรรมชาติ เป็นน้ำตก เป็นทะเล เป็นภูเขา เป็นทุ่งดอกไม้ เป็นทุ่งลาเวนเดอร์นะ มีนก มีสัตว์นะคะ นี่คุณจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยสามารถจะดึงเอาพลังงานนะคะ ธรรมชาติเข้าสู่ร่างกายของคุณ หรือว่าปล่อยผ่านนะคะ อะไรที่มัน toxic อะไรที่มันเป็นพิษกับชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ไพ่จะบอกถึงในเรื่องของศักยภาพความรู้ความสามารถ คุณสมบัตินะคะ ของตัวของคุณเป็นอย่างไร The Emperor ว่าแล้วเชียวนะคะ ฉะนั้น The Emperor ก็จะเป็นพลังงานของคุณผู้ชายที่มันโดดเด่น หรือว่าคุณผู้หญิงที่มีลักษณะของการเป็นผู้นำหรือว่าเป็นผู้ชายนะคะ จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้ แต่ลักษณะนะคะ บุคลิกของคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีทัศนคติความคิดความอ่านที่มันลึกลับซับซ้อนนะคะ ซ่อนเงื่อน หรือว่าเป็นคนที่ฉลาดเฉลียวนะ ในกิจกรรมในงานที่คุณทำ เป็นคนที่มีเซนส์อย่างรู้ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเล่ห์เหลี่ยม มีไหวพริบปฏิภาณนะ ในการแสดงออกถึงคำพูดผลงานที่คุณทำนะ อาชีพการงานที่คุณทำเนี่ย เป็นพลังงานของการที่เป็นผู้ให้นะ เป็นครูบาอาจารย์นะ เป็นผู้มอบความรู้วิชาการต่างๆนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะ ผู้คนรักแล้วก็ชื่นชม ชื่นชอบในความรู้ความสามารถของคุณ คุณเก่ง คุณฉลาดนะ คุณมีไหวพริบสติปัญญานะ คุณมั่นอกมั่นใจ คุณเป็นคนที่สามารถจะควบคุมสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ได้อยู่นะคะ เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉย เป็นคนที่แบบทำมาหากินเก่งนะคะ เลี้ยงดูตัวเองได้นะ แต่เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนอาจจะเคยมีครอบครัวหรือว่าเคยแต่งงาน หรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าเคยมีความรักแล้วก็ผิดหวังในด้านของความรักไม่สมหวังในด้านของความรักก็ได้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบห้าถ้วยเนี่ย เป็นการที่อาจจะเสียดาย วันเวลาเรื่องราวในอดีตนะที่เป็นปมในใจของคุณเนี่ยนะถึงแม้ว่าคุณจะดูแบบเหมือนสมบูรณ์แบบเพียบพร้อมในเรื่องของการเงินการงานนะคะความโดดเด่นมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีความฉลาดนะคะเก่ง แต่คุณก็คือแบบมีปมในใจในเรื่องของความรักในเรื่องของการตัดสินใจที่มันผิดพลาดก็ได้นะคะหรือว่าแบบคือรักใครก็ไม่เคยสมหวังอะไรอย่างนี้นะก็เลยต้องใช้ชีวิตนะอยู่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าศัตรูคิดว่าคุณเก่งเหนือกว่าเขาเรื่องอะไรขอดูซิว่า พลังงานของคุณตัวตนของคุณนะคะ ความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณที่ศัตรูมองมาเนี่ย คุณเป็นอย่างไร ความโดดเด่นนะคะที่มันเหนือกว่าเขา คุณเป็นอย่างไรเรามาดูกัน อันนี้คือภาพรวมนะคะ ความโดดเด่นภาพรวม The High Priestess เป็นพลังงานของพ่อมดแม่มดนะคะคนที่มีเสน่ห์คนที่มีความลึกลับซับซ้อน นะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบเรียกว่าอาจจะเป็นพลังงานของหมอดูนะคะคนที่มีญาณหยั่งรู้ นะจิตสัมผัสนะ The Sun เป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จเป็นคนที่ มีความขยันมีความอดทน นะคะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันผู้อื่นเป็นคนจริงจังกับคำพูดนะพูดคำไหนคำนั้นเด็ดขาด นะคะแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรคือพูดพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วนะคะแต่เป็นคนที่เรียกว่ามีขอบเขต ในการใช้ชีวิตในการตัดสินใจเป็นผู้ที่ชอบเรียนรู้รักความสันโดษนะคะเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์ได้เป็นพลังงานของคนที่นะคะสามารถที่สอนสั่งหรือว่าบอกนะคะชี้แนะแนวทาง นะให้กับผู้อื่นได้นะจริงๆแล้วคือพลังงานของคุณเนี่ยคือ การที่ตัวของคุณคิดเร็วพูดเร็วทำเร็วตอบโต้เร็ว คือคุณเป็นคนที่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมผู้อื่น หรือแม้กระทั่งนะคะใครที่แบบคิด จะเหมือนกับว่ามาแข่งขันกับคุณนะคะในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถเนี่ยคุณก็ไม่กลัว นะคุณมีความรอบรู้คุณเอาชนะได้คุณมีเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายในสายตาของศัตรูนะคุณแบบคือประมาณนี้เหมือนกับว่าทำอะไรคือนิ่งเฉยไม่แสดงออกนะคะไม่เผยไตให้ศัตรูรู้ศัตรูมองว่าคุณคือแบบเรียกว่าคมในฝักจริงๆนะเป็นคนที่เก็บอาการเก็บความรู้สึกได้เก่งนะจะโกรธจะเกลียดจะเหมือนกับมีอาการนะมีความร้อนรุ่มมีความ มีปัญหาอะไรก็คือไม่ค่อยที่จะแสดงออกเท่าไหร่นะศัตรูก็เลยมองว่าคุณเนี่ยคือมีไหวพริบดีอะไม่ค่อยจะเผยไตให้เขารู้เลยนะเจ็บปวดเสียใจเห็นแต่ชีวิตของคุณที่มีแต่ความสำเร็จนะคุณเป็นคนฉลาดอะคือแบบเรียกว่า จะเล่นงานคุณนะมันยากนะคะจะทำอะไร ทำอะไรต่อคุณหรือว่าแบบทำอะไรที่มันลับหลังคุณเนี่ยคุณรู้หมด คุณรู้เท่าทันเขาหมดนะคะเขามองว่าคุณมีเล่ห์เหลี่ยมมีไหวพริบนะฉลาดแกมโกงนะคะเห็นแบบนี้แล้วนะคือเหมือนกับว่าไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ที่จริงนะเป็นแมงป่องร้ายสุดๆเรามาดูกัน ศัตรูคิดว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขานะคะอย่างไรเรื่องอะไร สิ่งที่ศัตรูนะคะ มองว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขาน่ะนะคะ เรื่องอะไรร้ายเรื่องอะไร เดท ถ้าคุณมีการนะจบจากนะสถานการณ์เหตุการณ์เรื่องราวความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ใจ นะคะแต่งงานไม่สมหวังมีปัญหาชีวิตรัก นะมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานหรือว่าไปเริ่มต้นทำธุรกิจการงานใหม่ นะคะไปทำอะไรก็คือแบบ เรียกว่าศัตรูไม่รู้เลยนะว่าคุณทำอะไรอยู่ นะคะศัตรูพยายามจะส่องที่จะมองคุณนะคะอยากจะมองเห็นว่าคุณเนี่ยคือ หลังจากที่คุณกับเขาอาจจะไม่ได้เจอกันไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณคิดและก็รู้สึกอย่างไรคุณเจ็บปวดเสียใจเรื่องอะไร นะมันเป็นประมาณที่แบบ The High Priestess ตัวของคุณคือเหมือนกับว่าก็ทำกิจวัตรประจำวันของคุณไปนั่นแหละ แต่สิ่งที่ศัตรูพยายามส่องพยายามมอง ก็คือความรู้สึกของคุณ ความเศร้าของคุณ เขานะพยายามดูว่าคุณเนี่ย คือ มีการปิดบังความรู้สึกอะไรอยู่หรือเปล่าถ้าหากเขากับคุณเป็นแฟนกันเป็นคนรักกัน คนคนนี้ก็พยายามอยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยยังรักแล้วก็คิดถึงเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่าถ้าคุณนะเป็นเพื่อนร่วมงานกันศัตรูคนนี้อยากจะรู้ว่าคุณทำธุรกิจการงานอะไรเดือดร้อนในเรื่องของการเงินไหมอารมณ์นี้เลยนะคะศัตรูอยากรู้หรือว่าสิ่งที่คุณทำรายได้ที่คุณทำเนี่ยมันมากเท่ากับเขาไหม และ ศัตรูคิดว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขาอย่างไรเดอะซันคุณอาจจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อยซึ่งตัวของเขาก็มีการทำ ธุรกิจการงานเหมือนเหมือนกันกับคุณอะถ้าหากเขานะแข่งขันคุณในด้านของโซเชียลทำงานเกี่ยวกับโซเชียลทำงานเกี่ยวกับคลิป นะคะคลิปต่างๆหรือว่าการทำเอ่อออนไลน์ออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะคะรู้สึกว่าคนคนนี้ต้องการที่ เห็นรายได้ของคุณนะ ว่าสิ่งที่คุณทำนะธุรกิจการงานคลิปที่คุณทำเนี่ยคุณได้รายได้เท่าไหร่นะคะอยากรู้ นะคะอยากรู้คือแบบอยากสงสัยมากๆอยากจะรู้ว่าเออรวยกว่าฉันเยอะไหมรายได้เยอะไหมถ้าทำแบบนี้คือแบบดีไหมเออประมาณที่แบบว่าเหมือนเขาทำแล้วเขาอาจจะได้รายนะรายได้น้อยหรือว่าเขาไม่พอใจกับรายได้ที่เขาได้ก็ได้นะเหมือนส่องเหมือนดูอยากรู้นะคะเงินทองของคุณอยากรู้ทรัพย์สมบัติของคุณพลังงานเหมือนสแกมเมอร์เลยเนาะพลังงานเหมือนพวก พี่มิชชี่อะไรเงี้ยที่จะมาดูรายได้ดูผลประโยชน์นะคะก็ระวังด้วยนะศัตรูของคุณเนี่ย มองส่องคุณผ่านโซเชียลนะคะ และศัตรูของคุณเก่งกว่าเหนือ เขาคิดว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขาคือคุณดื้อ อาจจะเป็นคำพูดการกระทำของคุณพฤติกรรมของคุณ ที่เขา พยายามที่จะคิด นะคะ นะ ประมาณที่แบบว่าคุณเป็นคนดื้อแบบเนี้ยเอาแต่ใจแบบเนี้ยนะคะคือแบบทำอะไรตามใจตัวเอง แล้วก็ เอ่อเจ็ดดาบตรงนี้ส่องอีกแล้วนะส่องจากที่ไกลๆแล้วก็จะอยากจะรู้วิถีชีวิตของคุณหลังจากที่เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปทำสิ่งอื่นหรือว่าเขาไม่ได้เห็นชีวิตของคุณแล้ว คุณยังอยู่ดีมีสุขไหมนะชีวิตครอบครัวคุณยังมีความอบอุ่นดีไหมอารมณ์เนี้ยส่องแล้วก็อยากจะรู้แต่ในเรื่องของชีวิตของครอบครัวของคุณความสุขของคุณการเงินการงานของคุณส่องจากที่ไกลๆนะส่องบ่อยมากส่องแล้วส่องอีกนะส่องแล้วก็คือแบบพอไม่เห็นอะไรก็หงุดหงิดนะคะอารมณ์เกรี้ยวกราดโมโห คืออยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยมีความทุกข์อะไรในใจหรือเปล่าคิดเรื่องอะไร ศัตรูคิดว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขายังไง ก็เป็นในเรื่องของการเงินนี่แหละนะคะที่ส่องที่ดูเนี่ยนะอยากจะรู้รายได้หรือว่าความรู้ความสามารถที่คุณแสดงออกมานะมันเป็นการสร้างรายได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณ นะคะคุณอาจจะเป็นหมอดูทำคลิปนะทำคลิปต่างๆนะขายของออนไลน์นะหรือว่าทำงานอาชีพนะหรือว่าอาจจะมีอาชีพประจำแต่รู้สึกว่าสิ่งที่เขาสัมผัสรับรู้หรือว่าส่องหรือว่าดูเนี่ย เขามองว่าคุณคือมีความสุขดีอะนะคือทำงานอิสระเนี่ยหลายๆคนคือแบบหยิบจับอาชีพธุรกิจการงานที่มันเป็นอิสระนะคะอยากจะทำตอนไหนก็ได้แล้วเขาก็เลยมองว่าคุณเนี่ยคงจะมีรายได้ มาจากความรู้ความสามารถที่แบบไม่ต้องลงทุนนะคะไม่ต้องเสียอะไรเลยนะแล้วก็อยากจะทำเมื่อไหร่ก็ทำได้ก็เลยทำให้เขาเหมือนกับ มีความสนใจนะน่าที่จะสนใจในสิ่งที่คุณทำ และศัตรูคิดว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขาในเรื่องของการที่ สามารถที่จะดูแลคนในครอบครัว มาจากธุรกิจการงานที่คุณทำนะคะรายได้ที่คุณได้สามารถที่จะเลี้ยงดูคนในครอบครัวของคุณ นะคะให้กินดีอยู่ดีมีความสุขและเขาก็ยังมองว่าคุณเนี่ยเออมีการวางแผนมีการลงทุนธุรกิจนะเกี่ยวกับอาจจะเป็นการซื้อหุ้นนะคะลงทุนไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าและเขาก็เลยมองว่าตัวคุณเนี่ยไม่ธรรมดานะเป็นคนที่หาเงินเก่ง นะมองหารายได้หลายๆช่องทางครอบครัวของคุณก็คือแบบอยู่ดีมีความสุขร่ำรวยมีคน support คุณ นะสิ่งที่เขาสัมผัสรับรู้ก็คือตัวของเขาเนี่ย คือเหมือนไม่มีคน support เหมือนคุณอะมันมีความโดดเดี่ยวนะมันมีความรู้สึก เรียกว่าอิจฉาคุณนะอยากจะพูดอยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของคุณนะความทุกข์ใจความไม่สบายใจของคุณแล้วก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยอารมณ์เนี้ยเขาคิดว่าชีวิตของคุณคือแบบมีความสุขอะส่องทีไรก็ไม่เคยเห็นความทุกข์เลย นะคะ และ ศัตรูคิดว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขาอย่างไร ก็น่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะถ้าคุณเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัว เคยมีแฟนแล้วอกหักผิดหวังเสียใจครอบครัวแตกแยกแตกร้าว แล้วคุณก็ยังอยู่ได้ไง อยู่ได้ด้วยความรู้ความสามารถของคุณ อยู่ได้ด้วยความคิดทัศนคติของคุณนะ เก่งคือทำมาหากิน นะเลี้ยงดูตัวเองไม่จำเป็นต้องมีสามีไม่จำเป็นต้องมีคนรักนะคะ ก็รักตัวเองได้ แล้วก็ คือแบบดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดี ดูแลลูก ดูแลคนในครอบครัวทุกสิ่งทุกอย่าง นะทำธุรกิจการงานเนี่ย คือมีความมั่นใจในความรู้ความสามารถของตัวเอง สร้างรายได้นะคะ คือแบบไม่ไปจมปักอยู่กับอดีตเนี่ย เขามองว่าคุณเก่งนะ ที่แบบเป็นคนที่สามารถเลี้ยงดูดูแลตัวเองได้นะคะ โสดสวยและรวยมาก นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ ศัตรูคิดว่าคุณเก่งแล้วก็เหนือกว่าเขาอย่างไร ก็จะเป็นในเรื่องของการที่แบบคุณอะเป็นคนที่ชอบ เดินทาง หรือว่านะมีไฟอะเป็นคนที่มีไฟ เป็นคนที่เสียใจไม่นานนะ อารมณ์ที่เหมือนกับว่าเจ็บปวดเสียใจทุกข์ใจไม่นาน ผิดหวังนะคะ ก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่หมกมุ่นนะ เป็นพลังงานของคนที่ พลังงาน Devil อะพลังงานร้ายๆ พลังงาน toxic ปัญหาชีวิตทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ เออ ใครจะกลั่นแกล้ง ใครจะใส่ร้ายป้ายสี คุณก็แบบทำใจไปทำงานดีกว่าอารมณ์นี้นะ ใช้ชีวิต นะ อย่างมีความสุขอยู่กับท่ามกลางความเจ็บปวดความเสียใจได้อะ คือแบบมีโอกาส เหมือนกับว่าได้เจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์ความทุกข์นะ แล้วก็ใช้มาเป็นแรงผลักดันในการทำมาหากินนะ เป็นคนไม่หยุดนิ่ง เป็นคนที่ไม่จมปักอยู่กับอดีตเรื่องราวความทุกข์ เป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้นมากๆเลยอะนะ คุณคือแบบเรียกว่า มีในเรื่องของการศักยภาพในความคิดอะนะคะ มีในเรื่องของการที่แบบ เอ่อรักตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองนะ เป็นคนดุเป็นคนจริงจัง เป็นคนที่แบบมีเป้าหมายในชีวิตมากๆเลย เป็นคนที่สามารถที่เอาชนะอุปสรรคปัญหาได้นะ ความทุกข์ นะ ปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหา toxic บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างบั่นทอนชีวิตของคุณไม่ได้เลยนะคะ และศัตรูคิดว่าคุณเก่งกว่าเหนือกว่าเขาอย่างไร เป็นคนชัดเจนค่ะนะคะ ทำงานก็คือทำงาน เป็นคนหนักแน่นนะ เป็นคนจริงจัง เป็นคนที่เรียกว่าเหมือนพูดคำไหนคำนั้นนะคะ เรียกว่าเหมือนมีการพิสูจน์ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้ศัตรูหรือว่าผู้คนที่เขาเหยียดหยามดูถูกคุณทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเนี่ย คุณ กลับขึ้นมานะคะ เฉิดฉายเปล่งประกายได้ มีชื่อเสียงได้ประสบความสำเร็จได้ นะ คุณไม่กลัวหรอกใครจะดูถูกใครจะเหยียดหยามนะ คุณสามารถแบบเหมือนกลับมา The Magician คือฟื้นคืนชีพกลับมาทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนือชั้นกว่าเก่งกว่าได้ นะคะ ไม่ไม่ยอมปล่อยให้คนอื่นมาดูถูก ไม่ไม่ปล่อยให้คำพูด หรือว่าน้ำลายอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเสียงนกกระจิบนกกระจอกนะมาทำลายความมั่นคงนะเป้าหมายในชีวิตของคุณเนี่ย The Wheel of Fortune เนี่ย คุณเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นเหมือนกับ พลังงานของการทดสอบของชีวิตนะคะ การที่คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวด นะทำให้ตัวของคุณเหมือนเข้าใจชีวิต แล้วก็รู้จักแก้ไข เจอปัญหาก็เหมือนกับว่า คือเจอ เจอปัญหาหลาย ๆ ครั้งนะยิ่งเก่ง ยิ่งพัฒนาความรู้ความสามารถของคุณนะให้เป็นเดอะสตาร์ให้เป็นคนมีชื่อเสียง แล้วก็ ประสบความสำเร็จ นี่คือพลังงานของคุณที่ศัตรูเขามองเห็นคุณเหนือ เหนือกว่าเขามาก ๆ อ่ะนะคะ The Magician ไม่มีใครมาแข่งขันมาสู้ The Magician ได้ มีอาวุธอาวุธครบมือนะจะตกระกำลำบากนะคะ จะทำอะไรผิดพลาด นะล้มเหลวกี่ครั้งกี่หนก็สามารถลุกขึ้นมายืนบนยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ <laughs> อารมณ์นี้เลยนะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่ศัตรูมองเห็นนะคะ ใครเข้ามากดรับเอาพลังงานด้วยและสิ่งที่ศัตรูอยากจะฝากมาบอกกับคุณนะคะ เป็นคำชื่นชม หรือว่าความในใจของเขาก็ได้นะคะ มาดูความในใจ ของศัตรูของคุณ เขาอยากจะฝากบอกอะไรกับคุณ King of Swords เรียกว่าคุณเป็นคนเด็ดขาดจริงจัง คุณเป็นคนดุนะคะ เล่นๆไม่ได้ และคุณก็เป็นคนที่รักความยุติธรรม รักความถูกต้อง นะ ไม่ฝักใฝ่ไม่เอ็นเอียงนะ ไม่เชื่อใครไม่หูเบา นะ เชื่อคนง่าย เป็นคนที่มุ่งมั่น เชื่อมั่นในตัวเองสูง นะ เป็นคนที่ดื้อ หรือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบริหารจัดการ แก้ไขสถานการณ์ปัญหาชีวิตให้กับตัวเองได้นะ เป็นคนที่ เจ็บปวดเสียใจได้ไม่นานนะคะ แต่คือ เหมือนกับว่าเจอเรื่องราวเจอเหตุการณ์นะ แต่จดจำฝังใจไม่เคยลืมนะ จดจำมาเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า เออเป็นคนฉลาดรอบรู้ มีไหวพริบ รู้จักวางแผนนะ รู้จักใช้ นะเสน่ห์หรือว่าความรู้ความสามารถไปในทิศทางที่แบบทำให้ตัวเองนะคะ สามารถจะมีชื่อเสียงแล้วก็ความสำเร็จได้ นี่คือสิ่งที่ศัตรูชมเชยคุณเนาะ คุณได้รับความรักได้รับความเมตตาจากผู้คนรอบข้างนะ เขาชื่นชมมากๆ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเหมือนกับ เอ่อ นอกจากจะคุณจะพิสูจน์ในเรื่องของความรู้ความสามารถนะ คำพูดของคุณ สติปัญญาของคุณแล้วก็ยังบ่งบอกถึงการที่ตัวของคุณเนี่ยมีศักยภาพนะคะ ในการที่สามารถที่จะ ต่อสู้นะลุกขึ้นมา ยืน ได้หลายๆครั้งนะคะชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะในสายตาของศัตรูนะคือความสำเร็จความมีชื่อเสียงนะคะ หรือว่าหลายคนอาจจะเหมือนกับว่า มีการเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะนะคะจากที่เคย เป็นคนธรรมดานะคะเคยดูเคยถูกดูถูกเหยียดหยามจากเพื่อนสังคมก็ปรับเปลี่ยนนะคะชีวิตของตัวเองมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะนี่คือการได้รับแรงผลักดันจากพลังงานของศัตรูนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ